เคยได้ยินเรื่องของการไหว้พระจันทร์เพื่อขอเงินกันไหมคะ อันนี้คือไป confirm เลยโดยประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ซึ่งการไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นอะไรที่เสริมได้มากกว่าการเงินด้วย ถ้าเราย้อนไปถึงประวัติของอียิปต์นะคะ สังเกตว่าทำไมกลุ่มฟาโรห์ถึงจะต้องออกมาอาบแสงจันทร์ตอนกลางคืน หรือว่าทางกษัตริย์ฝั่งจีน หรือฮองเฮาทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะต้องมาทำพิธีใต้แสงจันทร์นะคะ แต่งงานก็ต้องแต่งงานใต้แสงจันทร์ใช่ไหมเพราะว่าพระจันทร์ท่านมีพลังงานที่เป็นพลังเย็น เปรียบเทียบได้กับ moonstone ใครมีหิน moonstone นะ จะเป็นของที่ช่วยเสริมอะไรหลาย ๆ อย่างในร่างกายของเราคือการปรับหยินหยางด้วย บางคนอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยทำงานหนักนะคะ เครียดอารมณ์ร้อนกินแต่ของที่มันมีฤทธิ์ร้อนกินกาแฟทุกวัน พลังพวกนี้มันไปเผาเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ไปเผาอารมณ์ ไปเผาเรื่องของความรักทำให้เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ทีนี้ถ้าเราบูชาพระจันทร์นะคะ เราจะต้องเลือกในวันที่เป็นวันข้างขึ้น เท่านั้น และต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวง ห้ามฝนตกนะคะ ต้องอยู่กลางแจ้งคือกลางแจ้งจริง ๆ แล้วจะต้องมีน้ำรวมด้วยนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยไม่ใช่แค่ขันสองขันนะจะต้องเป็นน้ำเยอะนิดนึงเป็นถังเป็นอ่างเลยนะคะ หรือว่าน้ำริมทะเลหรือเป็นสระน้ำก็ได้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการขอการเงินสุดๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราใช้วิธีมีดอกไม้นะคะสองแจกันเป็นดอกไม้สีขาวหนึ่งแจกัน แล้วก็ดอกไม้สีชมพูอีกหนึ่งแจกัน แปะทองทั้งตัวค่ะ อันนี้ก็อาจจะ สิบแปด บวกนิดนึงนะ ต้องแปะเองนะคะ มีน้ำมันอะไรให้เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยที่เขาเรียกว่ามันหม่นหมองกลายมาเป็นร่างกายทองคำแล้วก็ได้รับพลังจากพระจันทร์การออกไปคุยงาน การออกไปเจอคนเงินเนี่ยมันจะเข้ามาแบบง่ายขึ้นเลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกงั้นเนี่ยก็เอาทองมาแปะที่ฝ่ามือแล้วก็นั่งตักพระจันทร์อย่างเงี้ยเพื่อขอพรก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะสวดคาถาอะไรนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจ้องพระจันทร์แล้วก็นึกถึงเทพพระจันทร์นึกให้ดีพลังดีที่สุดเนี่ยต้องไปดูทางฝั่งจีน search เลยค่ะเทพพระจันทร์แบบจีนนะคะ จะเป็นองค์ผู้หญิงนะนึกถึงหน้าท่านลอยอยู่ตรงพระจันทร์ขอเรื่องเงินได้อันเนี้ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปให้เคล็ดลับเน้นสุดๆในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณอยู่ที่บ้านอยู่คอนโดนะคะ คุณก็ตั้งโต๊ะข้างหน้าให้เห็นพระจันทร์ต้องเห็นพระจันทร์นะห้ามมโนเองนะ มีน้ำใส่โหลแก้วขอโหลที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีกระถางธูปแล้วก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือว่าซื้อทองคำเปลวมาเพื่อเตรียมจะแปะมือแปะที่กระเป๋าสตางค์ก็เอามาวางเรียงกันให้หมด มีน้ำส้ม น้ำจันทร์น้ำจันทร์ก็คือพวกเหล้าประมาณนี้นะคะ เน้นสีออกเหลืองๆนิดนึงนะมาวางถวายหรือถ้าไม่มีก็จะเป็นไวน์องุ่นสีเข้มก็ได้ การเริ่มทำหรือการขอพรนะคะ จะเริ่มได้หลังสี่ทุ่มครึ่งจนถึงตีหนึ่งถึงตีสองนะคะ หลังจากนั้นห้ามทำสวดคาถาโมระปริตนะคะ โมระปริตเนี่ยจะเป็นคาถาที่ขอทั้งพระสุริยาเทพและพระจันทราเทพนะคะ หรือว่าจะไป search หาการไหว้คาถาไหว้พระจันทร์ก็ได้ เวลาสวดเนี่ยต้องสวดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบนะคะ เพื่อขอในเรื่องของการเงินเท่านั้นนะคะธูปเนี่ยใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอก พระจันทร์มาขอสวดมนต์เสร็จก็คือเอาแผ่นทองนะคะมาแปะที่กระเป๋าสตางค์นะคะ เหมือนกับท่านเนี่ยมาทำให้เราเลย แล้วก็มาแปะที่ฝ่ามือของตัวเอง แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยโชคดีในเรื่องของการเงิน ขอให้มีโชคลาภขอให้ได้รับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอท่านไป แต่แนะนำนะว่าการขอพระจันทร์เนี่ยครั้งหนึ่งขอได้ไม่เกิน ห้า อย่าง และต้องเป็น ห้า อย่างที่มันไม่เกินตัวนะคะ เราถึงจะเห็นผลได้ เร็วๆเลย แล้วถ้าบนนะคะอยากแก้เนี่ยก็คือจันทร์หน้าหรือจันทร์หลังที่จากเราทำพิธีเสร็จแล้วเราได้ของแล้วเนี่ยเรามาแก้บนโดยการที่เราเพิ่มผลไม้ให้ท่านเยอะกว่าเดิม หรือว่ากลับมาไหว้ท่านเพื่อเป็นการขอบคุณแค่นี้ก็ถือว่าขอเงินจากพระจันทร์ได้ง่ายๆแล้วค่ะ